นี่ รีบมารีบมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มิเกลอยู่ไหนอะ
โอเคแล้ว
อันนี้ไทย
ยับไปวิดีโอ
วิดีโอใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอากลับไป
ได้ค่ะได้ อันนี้คือวิดีโอ
บอกลูกสะใภ้ บอกลูกสะใภ้อยากได้
อ๋อ
เรียกลูกสะใภ้ใหญ่เลย
ฮะ
มีลูกชายทั้ง
โอ้
ได้หลานเรียกลูกสะใภ้
เออเรียกเพื่อนมาให้ คุณตาหน่อยนะ อ่าเรียกเพื่อนมาให้คุณตาหน่อย
เรียกลูกสะใภ้มาอวดอยากได้หลานสาว
เรียกเพื่อนมาให้นะ
มังกรค่ะ
นี่
มิเกล
หน้านิ่งเลย
หน้านิ่ง
เก่งมากเลยลูก
ก็อยากได้ป่า
อ่า เออ
ติดต่อทางนี้หรือเปล่า
เออ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ได้อยากได้หลาน
เข้า
เรียกลูกสะใภ้มาเลย อืมมิเกลลูกนิ่งมากเลยมิเกล มองเข้ามามองเข้า ก็ได้นอนด้วยกัน
ก็ได้นอนแล้ว เรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยถ่ายเนี่ยเดี๋ยวค่อยถ่ายนี่
โอ้แม่ดอก ดอกปีบฉันรักคนชื่อ แม่ทิพย์จะแล้วแม่ชื่นใจเอ้ยเอ้ยโอ้ ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ยถ้าเออเออ เออเออเออเอย ดอกสาลาดอกดอกเอ้ยเอ้า เอ้ย โอ้แม่ดอกสเลเตฉันรักคนชื่อเมเด จะแล้วแม่ชื่นใจเอ้ย เอ้ยโอ้ ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ย เออเออ เออเออ เป็นเพลงเพลงแม่เพลง โบราณของเมืองพิษณุโลกเรานะคะ
ฮะ
เวลาเราจะไปกิจกรรมเหเรือไปพายเรือ เขาก็จะแต่งกันขึ้นมาเองเห็นดอกอะไรก็เขาก็เอ่ยขึ้นมาเป็นดอกนั้นค่ะ
อ๋อ แล้วก็ต่อเรื่องไปเรื่อยๆต่อเรื่องไปเรื่อย
ใช่ก็ต่อกันไปเรื่อยสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการบ้านสวนอุดมสุขค่ะ อันนี้เป็น size mini
ๆอืม
ก็คือถ้าไซส์ใหญ่ๆอย่างที่เห็นที่เราไปเลี่ยงเมืองนะคะ อุดมทรัพย์ อุดมสุข อุดมโชค เพชรวลิน บ้านสวนอุดมสุข บ้านร่มเย็น บ้านแสงทอง แล้วก็บ้านทุ่งแสงทองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็จะมีนะคะร้อยกว่าหลังห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบหลังบ้าง แล้วก็ถ้ามีพื้นที่เล็กๆ อันนี้จะทำงานสะดวกเจ็ดหลังแปดหลังเก้าหลังนะคะ ก็จะประชากรก็ไม่หนาแน่นก็เขาก็จะอยู่กันแบบเงียบสงบค่ะ
ครับ
สำหรับโครงการนี้มีแปดหลังเราก็ให้ให้ลูกค้าเลือกสีเลือกแบบเลือกวัสดุอุปกรณ์เลือกทุกอย่างเลือกทรงหลังคาได้
ครับ
ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ผูกอู่ตามใจผู้นอนตามใจแบบผูกอู่ให้มังกรมิเกลนอน <laughs>
<laughs>
ผู้นอนไม่อึดอัดอะไรเงี้ยค่ะ บ้านหลังนี้ก็สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวจอดรถได้สองถึงสามคัน
กี่ตารางวาครับแม่นก
อันนี้ห้าสิบกว่าตารางวาค่ะค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะขายถูกที่นี่นะคะ เริ่มต้นที่ร้านเก้าเก้าห้าสิบตารางวา แต่บ้านเราใหญ่มาก
ครับ
บ้านเราใหญ่มากค่ะ ก็อย่างหลังถัดไปนั่นก็จะอยู่ประมาณสองล้านสามค่ะ
อืมแล้วหลังนี้ประมาณเท่าไหร่ครับแม่
หลังนี้ก็สองล้านสามค่ะ
สองล้านสามได้พื้นที่ห้าสิบตารางวา
อันนี้ห้าสิบสองตารางวา แต่ว่ามีสามห้องนอนสองห้องน้ำ
โอ้สามห้องนอนสองห้องน้ำ
ใช่ค่ะ ห้องนอนใหญ่มากเลยค่ะ ห้องนอนเกือบห้าเมตร
โอ้ เอฟ ซี มาดูนะฮะเริ่มต้นที่ห้องนอนก่อน
ค่ะยังไม่ได้เก็บกวาดกัน
นี่
<laughs> ยังไม่ได้เก็บกวาด
โอ
มีห้อง้น้ำมีห้องนอนด้วยค่ะ ห้องน้ำก็ใหญ่มากค่ะ
ห้องน้ำนะ
ห้องน้ำยาวสามเมตรค่ะ
สามเมตร
ค่ะ
โอ้ เอฟ ซี ดูฮะ
ค่ะ ห้องน้ำยาวสามเมตร
ใครที่ดูก็ดูเป็นตัวอย่างบ้านไว้ก็ได้นะ เอฟ ซี
นี่เวลาเราเข้ามาก็ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า อันนี้เป็นชักโครก ตรงนี้ก็เป็นจุดอาบน้ำ
อ๋อ
เราก็จะแยกแยกพื้นเปียกพื้นแห้งเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ความสูงของฝ้าห้องน้ำเราจะทำสามเมตร
สามเมตรโอ้
แต่ว่าความสูงของในตัวบ้านสามเมตรห้าสิบ
ครับ
จากพื้นถึงฝ้า สูงโปร่งมาก ทำสามเมตรห้าสิบค่ะ
อันนี้หนึ่งห้องนอน
ค่ะ ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนใหญ่ห้องหนึ่ง
ค่ะ ห้องนอนที่สอง
ห้องน้ำ ห้องนอนที่สอง
ห้องนอนที่สองก็ยาวไปสี่เมตรค่ะ
สี่เมตร
ค่ะ อันนี้สี่เมตรห้าสิบเห็นไหมคะ
อืม หน้าต่างกว้างนะ เอฟ ซี
อันนี้สี่เมตรห้าสิบจะจะไม่ตรงกัน
อ
สี่เมืตรห้าสิบ
ม อันนี้สี่เมตรห้าสิบ
ใช่ค่ะ อันนี้ห้องครัว
ห้องครัว
อันนี้ห้องน้ำห้องโถงนี่ห้องนอนที่สามค่ะ ห้องโถง
โอ้
ห้องน้ำที่สาม
สาม
อ่าอันนี้ห้องน้ำห้องโถงห้องน้ำห้องนี้กว้างกว้าง
สาม กว้างมาก กว้างมาก เอฟซี
ค่ะ
ดู
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ค่ะอันนี้กว้างสองเมตร
สองเมตร
ค่ะกว้างสองเมตรยาวสองเมตรแปดสิบค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อเมื่อห้องเมื่อกี้นี้กว้างเมตรห้าสิบยาวสามเมตรแต่นี้จะกว้างกว่านี่ห้องครัวเราก็ทำเคาน์เตอร์ให้เหมือนเดิมทำอ่างล้างจานทำเคาน์เตอร์ให้เหมือนเดิม
ครับ แบบอย่างหนาใน เอฟ ซี เนี่ยมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะใช่ทำให้ สามเรื่อง
อ่าเรื่อง
ตรงนี้เรามีพื้นที่ว่างเราก็เลยเตรียมไว้ว่าเดี๋ยวเราจะทำเครื่องตั้งเครื่องซักผ้าอะไรให้ลูกค้าตรงนี้
อ๋อ
ว่างให้ตรงนี้ตั้งเครื่องซักผ้าซักล้างตรงนี้เลย
อิฐใช้อิฐอะไรครับแม่นก
ใช้อิฐแดงค่ะ
อิฐแดงอิฐแดงที่แม่นกบอกว่ามันหนาๆใหญ่ๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ หนาใหญ่ที่สุด
แล้วสั่งทำพิเศษ
เป็นเจ้าแรกของจังหวัดพิษณุโลก
น่ะเอฟ ซี ดูนะฮะ
ค่ะที่เดี๋ยวนี้ใช้กันเกือบทุกโครงการแล้วเพราะเขามาดูว่ามันองศาบ้านมันเย็นจริงๆถ้าเราวัดองศาน่ะความเย็นจะเย็นกว่าก้อนเล็กๆจริงๆเราก็เลยสั่งใช้ไซส์นี้ตลอดเลย
ไม่ได้ อืม ครับ ถ้าเป็นอิฐบล็อกนี่ยิ่งจะร้อน
ค่ะใช่ค่ะ
อิฐบล็อกจะร้อนอิฐบล็อกก็คืออิฐบล็อกเอ่อ
ค่ะ
เล็กๆนะฮะ
ค่ะ
อันนี้แม่นกใช้อิฐแดงแบบหนาสั่งทำพิเศษแล้วก็ระบบไฟนี่ก็คือฝังสวยงามนะ
ก้อนใหญ่
เอฟ ซี ถ้าฝังเนี้ยสวย
ห้องแต่ละห้องมีไฟห้าจุด ไฟเยอะมาก
<laughs> ห้อง
คือไปตรงไหนก็มีไฟหมด
ใช่เพราะห้องของผมเนี่ยที่ทำเนี่ยตอนแรกติดแค่สองจุดสรุปว่าไม่พอแม่นก
ไม่พอ
อืม
ลงรถก็เหมือนกันก็ไว้สองจุดเพราะว่าเผื่อจะติดพัดลมบ้างเผื่อเครื่องดูดฝุ่นอะไรต่ออะไรหรือกิจกรรมอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีรางน้ำด้วยใช่ไหมแม่นก
มีค่ะรางรางระบายน้ำรอบบ้านใช่ค่ะ
รางน้ำมีให้หมดเลย รางระบายน้ำ เอฟ ซี เนี่ยไม่ต้องทำเพิ่มเลยเนี่ย
ค่ะทำให้หมด
ทำให้หมด
ค่ะเราเราไม่ได้ใช้รางแบบปิดถ้าใช้รางแบบปิดเนี่ยมันจะเหม็นล้างทำความสะอาดไม่ได้ค่ะเราอันนี้เราใช้น้ำใช้อะไรเราล้างทำความสะอาดได้ง่าย
อืม ด้านหน้าก็รั้วตามสไตล์แม่นกนะฮะเนี่ยต้องติดกระเบื้องใช่ไหมแม่นก
ค่ะ ใช่ค่ะติดกระเบื้องให้หมด
นี่เดี๋ยวมาดู
เห็นแล้วเนาะ
แม่ออฟ
ฮะ
ไม่เห็นในคลิป
มีกระเบื้อง
ติดกระเบื้องให้
สไตล์แม่นกนะฮะอันนี้คือบ้านที่ทำเสร็จแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วลูกค้ามาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วเราก็ดูข้างนอกนะฮะ
ถ้าใครอยากรู้ว่าหมู่บ้านไหนเหมือนของแม่นกดูที่กำแพง
ใช่แม่นกนี่จะทำกำแพงกระเบื้อง
กระเบื้องคือเวลาฝนตกอะไรกระเด็นมาอะไรมาเขาไม่เปื้อน
สีสวยมากเลย
อืม
หลังหลังหลังที่กำลังนั้นก็ใช้กระเบื้องหินอ่อนแต่เป็นสีน้ำตาลอันนี้เป็นสีเทาเข้าห้องเลยไหมเนี่ย
โอ้ อยู่ได้ยี่สิบสามสิบสิบปีนี่คือไม่
ไม่เก่า
ไม่เก่าอ่ะ
ใช่
ดูหมู่บ้านก็ดูดี
ไม่ไม่ออฟ
ค่ะ
ไปด้วยนะ
ใช่
หมู่บ้านก็ดูดีไปด้วยนะ
หมู่บ้านก็ดูดีไปด้วยนี่เห็นไหม
ดูสวย
ใช่
แค่ยืนเฉยๆก็ถ่ายรูปสวยแล้วเนี่ย
ฉันอยู่ทะเลเลย
ค่ะตรงนู้นตรงนู้นก็เราก็ไปสร้างค่ะที่เห็นหลังคาค่ะ
นี่ อ๋อ ทางนู้น
โอ้นะคะโอ้
นู้นก็
ที่เห็นหลังคา
นู่นค่ะ
ใช่
นู่นนะคะนู่น
นู่นค่ะ อันนู้นยังไม่
อยู่ทางนู้นนะครับไม่รู้
นู่น
อ๋อนี่ไง
นี่เหรอคะ
วันนี้
โอ้ นี่ไง นี่ไงนี่ไงนึกว่าอันนู้น
อ๋อข้างหลังนู่น เอฟ ซี เห็นไหมครับ
นู่นนะคะหลัง
อิฐแดงก้อนใหญ่ๆนะฮะ ทำแล้วอยู่อยู่เย็น ไม่ร้อนแต่ถ้าเป็นอิฐบล็อกนะมันจะร้อนหน่อย
หลังนู้นใหญ่มาก เก้าห้องนอน
โอ้โห
นี่ อืม ถือว่า
นี่ค่ะ ที่ที่ลุงเหน่งถัดไปเนี่ยเป็นคุณครูทั้งหมดแล้วถ้าเป็น เอฟ ซี ลุงเหน่ง
โอ
โอ้้ แล้วก็หลังคาสีน้ำตาลเนี่ย
ครับ
อยู่สุโขทัยที่เป็น เอฟ ซี ลุงเหน่ง เราก็เลยไปสร้างบ้านให้แล้วพวกเนี้ยเราทำรั้วให้ฟรีหมด
อืม
บอกไม่ต้องทำ
โอ
ครับ
เราทำให้ฟรีหมด
้
ไม่ต้องมาจ่ายตังเรา
ทำรั้วฟรีด้วย
<laughs> บอกไม่ต้องจ่ายตังเราทำให้หมด
ถนนก็กว้างกว้างนะเมย์
แต่ต้องยื่นออกไปอีกข้างละ
อืม
กว้างมาก
กว้าง รถสวนกันได้เลยอ่ะ
เหมือนกันได้
ขี่มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวเราต้องทำออกมาแค่นี้ค่ะ
อ๋อหลักแดง
ต้องเทอีก มาแค่นี้
อืม
ต้องเทขอบข้างอีกฮะเทขอบข้างเหมือนฝั่งโน้นนะคะ
ครับ
ต้องเทขอบข้างอีกอย่างนี้ที่เราเว้นไว้เพราะว่าให้เขาฝังประปา แต่นี้ฝังเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็จะต้องเทยื่นออกไปเหมือนฝั่งโน้น ก็จะกว้างออกมาถึงแค่นี้
ตรงนี้มีอีกกี่หลัง
ทั้งหมดแปดหลังนะคะ
ทั้งหมดได้แปดหลัง แม่นกหลังหลังที่ทำเสร็จแล้วนี่ประมาณเท่าไหร่ บอก
สองล้านสามค่ะ
สองล้านสาม เอฟ ซี ถนนกว้างๆใครใครใครจะทำบ้าน อ๋อ อ๋อ นี่นี่นี่ เอฟ ซีนี่นำเสนอ
โอ้
แม่นกบอกแล้วใส่ใจทุกอย่างนะฮะ เหมือนงานที่จัดเมื่อวานแหละ <laughs> แม่นกใส่ใจทุกอย่างนะฮะ
<laughs>
รับประกัน
มีมีคนถามบอกว่า
ที่เก็บขยะ แบบใหญ่มากน้องเมย์
มีคนถามบอกว่าทำไมต้องมีครกกระสาก ก็คือโบราณเขาอะเวลาก็จะมีข้าวเต็มถัง น้ำเต็มโอ่ง แล้วก็มีฟัก ก็คือให้ใจเย็นเหมือนฟัก หนักแน่นเหมือนหิน
อืม
หินก็คือครก ครกที่เราตำเข้าไปเท่าไหร่เขาก็ไม่พัง เพราะมีความหนักแน่นนะคะ
อ๋อ
รองรับได้อะไรเงี้ย ก็คือโบราณก็จะเป็นอย่างเงี้ย เวลาไปแห่ไปอะไรเขาก็จะมีครกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นครกไม้แม่นกก็จะเอายางมัดแล้วก็เหวี่ยงควงสากไปไกลๆ <laughs> เมื่อวานเป็นครกหินกว่า
อืม
<laughs> ถ้าเป็นไม้แม่นกก็จะเอายางคล้องแล้วก็ทำสากแล้วก็ โยนไปไกลได้แล้วก็เด้งกลับมา <laughs> ต้องงานใหญ่
เป็น อุปมาอุปไมยนะครับ
ๆ ค่ะโบราณเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ให้ใจเย็นเหมือนฟักทำไมถึงต้องมีฟัก
อืม
ให้หนักแน่นเหมือนหินเหมือนหินครกน่ะ เราตำทุกวันนะบางบ้านใช้ใช้หินครกเป็นร้อยๆปีเขายังอยู่ชั่วลูกชั่วหลานเพราะว่ามีความหนักแน่นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็คือให้เขาเป็นเป็นเป็นแบบนั้นคนโบราณเราก็ทำตาม
นี่นะผมยังติดใจบ้านหลังนี้อยู่เลย
หนูเห็นในคลิปที่แม่นกมาถ่าย
เนาะเมย์ ทีมน่าเจริญน่ะก็มีนะ แต่ว่า
เราเคยไปดูอยู่นะ
ไม่ได้เท่านี้ อืม
เข้าไปดูข้างในบางทีมันไม่ไม่ค่อยแน่น
ใช่ไม่ค่อยแน่น
เดี๋ยวขากลับจะพาชมบ้านผอ
แล้วก็ สองล้านสามนี่คืออยู่ในพิษณุโลกนะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยห่างจากจากพระใหญ่ไม่ไม่ไกลเลย
นี่ร้านเก้าเก้าที่กำลังยก
อ่านี่ร้านเก้าเก้าก็มีติดถนนด้วย
อื ม ติดถนน
ติดถนนใหญ่โอ้โห
ไซส์เล็กกว่านี้นิดเดียว
หมู่
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
หมู่บ้านบางที สองล้านนี่คืออยู่ข้างในเลยนะ
อันนี้ติดถนนเลย
อืม อันนี้แม่นกจัดให้เนี่ยโครงการ
วันนี้ใครรับโชคก็เอาคนละหลังเลยเด้อ
ติดถนน
เอาเลย
จองแล้วน้องมี
<laughs>
แล้วหลังไหนเหรอ
เอาเอาแบบนี้แล้วนี่
อ๋อนี่มี เอฟ ซี นี่นี่นี่อิฐอิฐแดงเนี่ย เอฟ ซี ไปดูเลยนี่อิฐแดงก้อนใหญ่
นี่ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่เป็นแบบเนี้ยมัน
เอาแบบนี้ไหมวันนี้นะคุณเอง
กันความร้อน ครับ
ถ้าคนใดคนหนึ่งถึงสิบสองล้านเราซื้อบ้านให้กันคนละหนึ่งหลังนี้ไหม้
โอ โอเคโอเค
นะตกลงเนาะ
โอเค
เพราะว่าตอนมันยังไม่ออกเด้วันนี้ถ้ามันออกก็เราก็จองบ้านที่นี่เลย
ใช่ ใช่ใช่เอางั้นก็ได้
เอาเลยนะ
เอางั้นก็ได้
พี่เด็กพี่เด็กถูกต้องซื้อให้ผมเลย
ได้ได้
ถ้าพ่อนิ่มถูกก็จะซื้อให้คุณหนิง
ผมถูกก็ซื้อให้
คนละครอบครัวเนาะ
เมย์ ใช่
โอเคโอเค
โอเคเราทำเราทำสัญญาในคลิปแล้ว
นี่ในคลิปแล้วเนี่ย นี่
คนละหลังไปเลย
เดี๋ยวบอกในคลิปเลยว่า คุณเหน่งจะซื้อบ้านให้พ่อเปา
น่าจะไม่ได้กลับแล้วถ้าเราถูกนี่ก็ รอยกเสาเอกเลย
ใช่ต่อเนื่องไปเลยไปขึ้นเงินเลย นี่นะฮะตอนนี้ก็ พิธีก็เตรียมเริ่มแล้วอะไรนะ
ใช่น้องคนนี้ที่ขับรถขุด ใช่ไหมหนูจำได้
เก่งเก่ง
ในคลิปไม่นกเหรอ
ใช่น้องเขาเก่งมากเลยนะ มาช่วยแม่ทำงานขับรถขุดดินชื่อชื่อน้องอะไรครับ
อืม
ตูมตามครับ
น้องตุ้มต
ตูมต
น้องตูมต
าม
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 อืม
โอ้น่ารักจังเลย
ขับยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากครับ
โอ้
น่ารักจัง
แล้วเป็นพี่